สวัสดีค่ะ Viewsida คาร์บอนต่ำค่ะ วันนี้ให้พี่เอกมาเตรียมพื้นที่ที่จะปลูกต้อยติ่งนะคะ ริมคลองไส้ไก่ค่ะ ส่วนพี่ออนก็ตัดแต่งกิ่งไทรเกาหลีนะคะ หลังตึกค่ะ และน้องแพรก็เอาหญ้าออกจากแปลงผักนะคะ พี่ศรีไพรก็ตัดหญ้านะคะทำความสะอาดด้านบนค่ะ นี่นะคะ ให้พี่เอกเตรียมพื้นที่ปลูกต้อยติ่งไว้รอเลยค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงาน Viewsida ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยค่ะ เราจะทำการเกษตรแบบลดการปล่อยก๊าซมีเทนขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศนะคะ ลดภาวะโลกร้อนค่ะ โลกเราจะได้เย็นลงนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ค่ะ สวัสดีค่ะ